สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า skin ทำเพื่อรับ skin Wave Diamond เตี๋ยวเซียนนั่นเองนะครับ ในกิจกรรมเส้นทางสู่ความฝันและดวงดาวนะครับแม่ก็จะอ่านเจอนะครับระยะเวลาของมันก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็รูปแบบของกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นแค่เพียง เก้า คูปองนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่าแค่สุ่มการครั้งแรกเนี่ยมันมีโปรโมชั่นลดเนาะแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยหนึ่งครั้งราคา สองร้อยเก้าสิบ คูปอง เอ้ยหนึ่งครั้งราคา ยี่สิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วสำหรับใครที่มี skin ของเยน่าหรือว่าเรียน่าหรือว่าซินเนสเทรียเวฟเฟรมนะครับ พวก wave ทั้งหลายเนี่ยสามารถทำให้ลดได้นะครับ โดยสมมติคุณมีทั้งสาม สามอันเลยสาม สาม skin เลยเนี่ย คุณจะลดไปได้ถึง สองร้อย อันเลยนะครับ สองร้อย ดนตรีอ่ะ โดยถ้าสมมติคุณต้องการ skin ของเตี่ยวเซียนนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน ดนตรีเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยราคาในการสุ่มเนี่ย เท่าเดิมนะทุกคนนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ ยี่สิบเก้า คูปองเหมือนกัน แล้วก็ครั้งที่แล้วแต่ว่าครั้งที่แล้วจะเป็นใช้เพลงเนี่ยไอ้โน้ตเพลงเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่น อัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยใช้แค่เพียง หนึ่งพัน อันเท่านั้น แต่ว่าในการแต่ผมคิดว่า rate มันน่าจะ <laughs> rate มันน่าจะไม่เหมือนเดิมทุกคนนะครับผมลองสุ่มให้ทุกคนดูทีนึงแล้วกันนะ ผมได้คัมภีร์ขั้นสูง ห้า อัน ได้โน้ตมาอีก สิบสอง นะครับทุกคน หนึ่งครั้งได้ สิบสอง อ่ะ ไอ้ยะแล้วเราสามารถกดที่คลังแล้วสามารถกดย่อยได้นะครับ ส่งไปเลย ของดี ไปแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> เก้าคูปองผมได้คุ้มจังว่าผมลองสุ่มอีกทีนึงอ่ะคนกันเองคนกันเอง <laughs> ได้โน้ตสิบสี่อันไอเวน นะครับ ตอนนี้ผมก็มีโน้ตทั้งหมด ยี่สิบหก อันแล้วนะครับ ดูจาก rate แล้วเนี่ย อ่าถ้าคิดเป็นราคานะครับสมมติคุณต้องการ skin ของเตี๋ยวเซียน skin นี้นะครับ rate ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย คูปองนะครับสำหรับคนที่แต่สำหรับใครที่ไม่มี skin ทั้ง สาม skin ทั้งเยน่าลีน่าซินเนสเทรียจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย คูปอง และสำหรับใครที่ ไม่มีมีทุก skin แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับประมาณนี้ถ้าสมมติข้อมูลมันชัวร์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมปักหมุดแต่ว่า rate คร่าวๆเนี่ยมันประมาณนี้นะเพราะว่าผมไปก็ไปดูจากช่องอื่นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูว่ารูปแบบของกิจกรรมมันคล้ายกันไหมแล้วก็มันเป็นยังไงและการสุ่มแต่ละครั้งอัตราออกมันเป็นยังไงนะก็สรุปสั้นๆกันอีกครั้งนะสมมติคุณ ไม่มี skin Wave สัก skin เลยนะจะเสียอยู่ที่ สามพันห้าร้อย คูปอง สมมติคุณมี skin Wave ทั้งหมดเนี่ยจะลดไปเหลือ สองพันห้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สุ่มแล้วตรงไม่ตรงไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับยังไงเดี๋ยวถ้ามี confirm มาเมื่อไหร่เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ละกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมเสียไป สามสิบห้า คูปองไม่ไม่ใช่ สามสิบห้า สามสิบแปดป่ะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับได้ครับมีสูงมาห้าอัน คุ้มไหมวะ คุ้มแหละมั้งนะครับเดี๋ยวนี้ผมเปิด Battle Pass ดีกว่า ไม่ได้เปิดมานานละเปิดคัมภีร์แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยทุกคนไป ไปครับ เย้ซื้อคัมภีร์ขั้นสูงล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว เย้ เรียบร้อยทุกคนซื้อแล้วมันก็เหมือน <laughs> อ๋อมี skin แต่ผมว่า skin ไม่ค่อยสวยอะ skin พวกเนี้ยไม่เติมหรอกนะ วี พี อ่ะฉันไม่เติมกับแกหรอก เฮ้ยรับทั้งหมดก่อน ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นจริงทุกคนถ้ามีเวลาเล่นเนี่ยก็จะเล่นนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยทุกคน ช่วงนี้มันจะสอบแล้วไงอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ยเข้าใจไหม ขออนุญาตกดรับก่อนนะครับ ไปตอนนี้เหลือหกร้อยคูปองปะเฮ้ยมึงของเยอะไปแล้ว หมดแล้วมั้งทุกคน หมดแล้วผมขออนุญาตเปิดไอ้พวกไอ้นี่ก่อนนะพวกกล่องนะทุกคนใครก็รอผมก่อนนะทุกคน <laughs> อย่าพึ่งนะเอานี่ยังใช้ไม่ได้ไม่ถึงเวลาโอเค ไป ทำไมมันมีแต่เกลือขอพันห้าร้อยแต้ม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือดีป่ะวะยี่สิบห้าอุ้ยก็เป็นสิบห้าเลยเหรอเจ็ดเป็ด เฮ้ยก็ดีอะดิ ก็ดีวะ เอาแล้วผมก็ได้มาเวลสิบห้าแบบงงๆทุกคน เฮ้ย ก็ถือว่าไม่เกลือนะถือว่าเกลื่อนอยู่อะแล้วผมเป็นยศอะไรแล้วตอนเนี้ยผมเป็นยศอะไรแล้วโอ้ยผมเป็นสี ไอ วี แล้วทุกคนเดือนหน้าจะเป็นอย่างสีแดงโอ้โห แสดงถึงความแบบเสียตังค์กับเจมเยอะทุกคนแต่ผมไม่ได้เสียนะผมไม่ได้เสียสักบาทนะทุกคนนะ <laughs> ผมเป็นสมาชิกนะสมาชิกฉึกฉักนะครับผมผมก็ได้คูปองฟรีๆถ้าผมทำคลิปบ่อยๆนะกันนะ ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย วันนี้เนี่ย รักตัวเองอะไรก็จริงเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะพี่เอกลงคลิปเอ้ยไม่ใช่พี่เอกนันเน็กลงคลิปนะครับ สวัสดีโจเซฟนะครับสู้ๆนะครับพี่ชายสวัสดีคุณโจเซฟมากๆนะครับสู้ๆครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อตอนนั้นเนี่ยคงโมโหและเสียใจไม่ใช่น้อยเพราะว่าราคาตอนนั้นเนี่ยต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยแต่ละ skin ของเว็บสวยทุก ทุก skin นะครับเครื่องครบเครื่องและตอบโจทย์นะครับห้ามเศร้าครับเพราะว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปเรื่องที่มันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตนะครับอยู่กับปัจจุบันผมเชื่อว่าคุณทำได้นะขอบคุณมากนะครับคุณบอลวชิรวิทย์เนี่ยนะครับขอที่หน้ามาไหมครับมาเลยครับผมมาแน่นอนผมเชื่อว่านะครับสวัสดีคุณตะวันด้วยนะครับสวัสดีคุณธวัชชัยด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์เรียด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจกันนะที่ทักมานะแต่ว่าคนไม่ทักมาไม่เป็นไรทุกคนผมไม่ได้ว่า <laughs> ก็มีแบบมาทักมาถามว่าเออพี่จริงๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกน้องพี่ก็โอเคอยู่นะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ใครดูจบนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งศูนย์แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับอ่าจริงๆเนี่ย ผมว่าผมก็ดีขึ้นมากๆนะสำหรับตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยมันก็จะมันเหนื่อยมันล้ามันอ่อนมันล้าเหมือนแทบขาดใจ เนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันก็ดิ่งๆไงทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพผมว่าสภาพร่างกายผมสภาพจิตใจมันปกติแล้วนะ นะครับไป ขอตึงๆหน่อยดิวะ ผมเจอแวนแน่เลยวะ เป็นผมเป็นโรคอะไรผมเจอแวนเจอถ้าผมเล่นแวนผมจะเจอลอเลี้ยวโอ้โห ก็พอได้อยู่มั้ง พอได้อยู่นะครับ ไปกันเลย let's go เดี๋ยวสิ้นเดือนผมจะสอบทุกคนเหลือเวลาอีกสิบวันเองนะครับเดี๋ยวก็สอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ โอ้แต่ช่วงพรุ่งนี้ผมทำงานกระจุยทุกคนผมลงแบบไม่ว่างเลยอ่ะ <laughs> ผมลงทำงานทุกวันเลยจะเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือวะแต่ผมเชื่อว่าผมทำได้ทุกคนอ่านมาละวิชาไปเลยมีเจ็ดวิชามาอ่านแม่งเจ็ดวิชา เขาไม่ออกมาวะ แก้ไข ไปโอเคครับ freeze creep เขาเรียกว่าวิธีการ freeze creep นะครับรอ creep wave ใหม่มา ต้องรอเงินนะไอคีล่าโอเคผมเคลียร์เลยแล้วกันเคลียร์เลยครับ เฮ้ยมันดูดเวลมันดูดเวลทุกคนมันดูดเวลเดี๋ยวรออีก wave นึงก็ได้ รออีก wave นึงมันดูดเวลมันดูดเวล <laughs> ป้อมมันตีผมทุกคน อีก wave นึงมาละอีก wave นึงมาละผมเล่นเลยผมเล่นเลยผมต้องเล่นละ โอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเจ็บจังวะเจ็บเกิน มันอันตีแล้ว ผมเล่นเลยผมเล่นเลยผมต้องเล่น เอออย่างน้อยก็ได้มันเหรอวะ ยังได้อยู่ทุกคนอาจจะต้องออกของกันนะผมคิดว่าเพราะว่าของโจมตีผมเยอะละออกกันเลยเลยละกัน <laughs> ออกกันเลยละกันนะครับกันเวทนี่แหละ <coughs> เพราะว่ามันเป็นตัวคล้ายๆแบบเข้ามาจิ๊กจิ๊กจิ๊กแล้วมันก็ต้องรอจังหวะนะครับแล้วก็เล่นสายนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าคีล่าหมดหนึ่งหนึ่งผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก นี่เอา creep ไปเลย creep ไปเลยทุกคนมันไม่เคลียร์ก็ช่างแม่มันผมเอา creep ก่อนมีเงินเคลียร์ creep เร็วรวยกว่า อุ้ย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 เจอเทพเจ้าหนึ่งหนึ่งแล้ว ยิงไม่พักยิงไม่พักแต่เขาอด creep นะเงินเขาห่างเราพันหนึ่งนะทุกคนแป๊บเดียว <laughs> รถถังก็ยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุดไปโลกไป ตัวนี้ผมว่าคีล่าไม่ควรมาเอาเล่นมึงมึงมันต้องการใช้ตังค์ทุกคนนะครับมันไม่ควรมาเล่นเลยนะ มันต้องแบบแล้วตัวมันเป็นตัวที่แบบว่า พิ้วอ่ะแล้วมันแบบแยกดันอะไรได้แต่ถ้าทำมาเล่นอย่างเงี้ยมัน <coughs> มัน <coughs> เกินไปอ่ะ คีล่าอันติแล้วมันจะน่ากลัวนิดนึงนะทุกคน มันจะน่ากลัวนิดหนึ่งนะแต่ว่ามันตีไปแล้ว มึงเกียมเลยกูบอกแล้วว่ามึงเกียมขิดครับผม มันกลับบ้านนะทุกคนเคลียร์ไวเลยครับผมเฮ้ยไม่กลับวะไม่กลับวะ เอ้า ไม่ทำอะไรเหรอ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม โอ้โหเกือบแล้วทุกคนเกือบแพ้ <laughs> ผมก็ประมาทเหมือนกันนะนะครับตัวแวนมันโกงแล้วโมหนึ่งหนึ่งทุกคนด้วยความที่แบบป้อมแรกมันแตกไวด้วยมันก็เลยยิ่งโกงอ่ะเข้าใจปะ นะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครดูจบนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงกับกิจกรรมงามนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้สำหรับตัวผมก็คิดว่าราคามันประมาณนี้แหละนะครับ สามพัน สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย คูปอง นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับและสำหรับใครที่ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับผมก็เหมือนแบบ มันสักทีอ่ะมันสักทีก็จะปะมันแบบสักที สักทีนะครับถ้าเหมือนเมื่อไหร่ที่เราแบบไม่ยึดติดอะไรแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมว่าต่อไปเราก็ต้องแบบ ผมคิดว่าผมว่าน่าจะดีขึ้นทุกวันนะทุกคนแต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้วล่ะต้องใช้เวลานะครับใช้เวลานะไม่รู้จะเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งปีหรือว่าเท่าไหร่ก็ต้องใช้ไปนะครับยังไงมันก็ต้องดีขึ้นนะครับสักวันนะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะเจอกันครับผมบ๊ายบาย